สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับเฮ้ยเครียดให้วัยรุ่นนี่ดีป่ะ ที่ว่าไปจีบน้องสาวไหม เอ้ย
ต้องไปง้อก่อน
ฮะ
มันโกรธอ่ะ
โกรธเลยไม่รู้หน้าตาซึมเลยเมื่อวานอ่ะทุกคน
ซึมเลยเนี่ยซึมเลยอ่ะไม่
เอาเรียกมา
ฮะ
ปกติจะแบบ
เอารถตามมาขับรถโตไป
นั่นเลยอ่ะ มาเพิ่งไปถามมึงว่าเป็นไรวันเนี้ย
เออ เนี่ยผม เขางอนผม ต้องไปง้อ
เอาไปงอครับไป
ต้องไปง้อก่อน
กลับบ้านแล้ว
ครับ
อากาศร้อนอยู่
เดี๋ยวพาริวแรงๆไป
ไปกดถ่ายไปหลังต่อไป วิวแรงแรง
กดถ่ายแล้วไป ริวแรงๆจะไปง้อวัยรุ่นกันครับ ผมไม่ได้โกรธ <laughs> ผมไปดูคลิปเสียเอ็กเมื่อวานนี้โอ้สงสารเลย <laughs> ผมรีบกลับบ้าน เขาโทรตามผม ต้องไปง้อกันครับโอ้เสียบอย ต้องไปง้อวัยรุ่นก่อน
เท่ใส่เขาเท่ใส่
ฮะ โมหัว
เฮ็ดออกมาฟองอะไรไหนวะ
ฮะ
เท่ออกมาฟองไหนวะ
ไม่ได้เทพุ่นบ่
บ่บ่บ่
ฮะ
บ่
ใส่
แป๊บเดียวมา
ใส่วัยรุ่นโอ้นี่บ่
แล้วจอดรถบ่ไกลกัน นี่ผมบ่ข้างใน
ฮะ
นี่ผมบ่ เอาไอ้ว่าไปรุ่นสิเว้านำบ่เอา
ฮะจอดจอดจอดนี่จอดจอดนี่จอดนี่ จอดนี่เฮ้ย
ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาแซมวิ่งไปงอวัยรุ่นกัมพูชาครับอู้เมื่อวานซึม
เมื่อวานซึมเลยตอนเย็นครับ
<laughs> อันนี้เราไม่รู้นะว่าวัยรุ่นกัมพูชาจะคุยกับแซมวิ่งไหมวันนี้ มาครับเจ้าม้าขาว
สวัสดีครับพี่โอผมแซมวิ่งครับ
โอ้มวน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  ครับไปแล้วแซมวิ่ง
นี่ครับเมื่อวานเห็นวัยรุ่นงอนผมครับเขาว่า อะไรนะ วัยรุ่นบอกว่าผมงอนเรื่องที่วัยรุ่นชอบน้องสาวผมฮะ
นู่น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  วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
ที่วัยรุ่นชอบน้องสาวผม แล้วก็
แล้วก็
ว่าผมงอนครับผมโกรธอะไรก็ไม่รู้
ไม่คุยด้วยนะขี่รถหนี
ผมไม่คุยด้วยอะไรไม่ใช่ผม เขาโทรเรียกผม พ่อโทรเรียกไหนวัยรุ่นวะ
หนีแล้ว
ฮะ
หนีแล้วเขาบอกนำเขาบอกนำ
หนีไปไหนอ่ะ โอ้ยบอกเครียดอีหลีป่ะเนี่ย
โอ้เครียดเราเบิ่งเอา
ไหนมัน
คนกูจูดอยู่แถวนี้ <laughs> เอาหายไปไหน
ไหนมันอยู่ไหน เอ้า วัยรุ่นอยู่ไหนวะ
เอา
ไหนวัยรุ่นอ่ะ เฮ้ยวัยรุ่นอยู่เนี่ยมีทุกคน
เอาแล้วครับ
โอ้เอาแล้วก่อนอะไรจริง จาโน ไหนวัยรุ่นมานี่สิเฮ้ย มานี่มานี่คุยกันหน่อยดิ เราคุยกับวัยรุ่นหน่อย
เนี่ยต้องลำบากแซมวิ่งมาง้อเลยครับนี่
โอ้
เขา
เราต้อง กำลังเดินมา เฮ้ย
น้องสาวพี่ว่าอะไร
โยนอะไรวะ ฮะ
น้องสาวพี่ว่าอะไร
อะไรเอ็งงอนพี่เรื่องอะไร
ฮะ น้องสาวพี่ก็ชอบใช่ไหม
ฮะ ไหน
อย่า
มานี่ก่อน
อย่ายิ้มเลยอย่า
มานี่ก่อน ฮะ
ฮะ
ไม่เป็นไรเอ็งงอนพี่เหรอ
ไหน
ฮะ
อ๋อเป็นไร
โอ
เออ
อ๋อ้
ขอโท
ผมบอกว่าให้ไปส่งด้วย
ษ ใครว่า
ผมบอกตอนที่ขึ้นรถจันทูไงบอกว่าให้ไปส่งผมด้วย
บอกตอนไหน
โอ้
ฮะ
ไม่ได้ยินจริงๆอ่ะ
ไม่ได้ยิน
ก็พี่ก็ถามอยู่ว่าผมได้เอารถมาไหมผมบอกว่าไม่ได้เอามาผมให้ริวมาส่ง
อ๋อพี่บอกว่า
โอ
พ่อ้พี่โทรเรียกโอ้ขอโท
ไม่ไหวเลยไม่บอกกันเลยไปก็ไม่หันมามองเลย้
ษ โอ ย
เฮ
เอ้ยเอ็งงอนเรื่องอะไรเนี่ยพี่แซมไม่คุยกับผมเลยบอก
ฮะ ไม่คุยกับผมเลยนี่
ผมชอบน้องสาวพี่แซมนี่พี่แซมโกรธเลย
งอนเลยโกรธเลยเดี๋ยวไปแจกตัว
โกรธเลย เออพี่ไป เดี๋ยวก่อน
ใครผิดนี่รอบนี้เนี่ย
ว่าผมโกรธมันครับ ผมโกรธเลย ผมไม่ได้โกรธ ผมไม่ได้โกรธ ผมแค่รีบกลับบ้าน ไม่แค่รีบกลับบ้านเฉยๆ แล้วให้เสกไปส่งอยู่บ้านอุ้ยน้อยใจเลยวัยรุ่นน้อยใจ
น้อย
หยาบเลยอ่ะวัยรุ่น
น้อยใจแล้วเนาะมาก็มาผมมาส่งเนาะ <laughs>
เฮ้ยมานี่ดินี่มานี่ เองนี่ ไหนออกกล้องกับพี่เลยดิ เองจะโกรธกับพี่เรื่องอะไรเรื่องที่น้องสาวเองชอบน้องสาวพี่ใช่ไหม
ใช่
ฮะเองชอบน้องสาว
ไอ้เย
เดี๋ยว
้
เองเป็นไรเองชอบน้องสาวพี่เองกลัวพี่โกรธเองนี่
โกรธแหละ
โกรธเรื่องอะไร
ใครว่างจะไม่กลัวว่าโกรธล่ะ
ฮะทำไมอ่ะ
ก็พี่ชายห่วงน้องสาวขนาดนี้อ่ะใครบ้าง้จะไม่กลัวล่ะ
โอ
ทำไมอ่ะ
ก็กลัวเลย
กลัวเหรอกลัวพี่อยู่ป่ะฮะ
กลัวแหละ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่กลัวนี่ตกสระมาตั้งนานแล้วนี่
ไอ้ยา เก่ง
โมโห
เก่ง โอ้ไปดูคลิปเสียเอกว่ะสงสารเลยอ่ะโอ้ขอโทษขอโทษโอ
สงสารเหรอ้
โอ้
ไปไม่บอกกันเลยแม่โอ
เออ
ขอโทษขอโท้ษโอ้
ยคนอยู่แบบนี้
ฮะฮะ
นั่งเมื่อวานผมนั่งอยู่แบบนี้
ฮะ ฮะ ไหน
เฮ้ยวัยรุ่น ฮะ พี่แซมไม่ไปส่งเองแล้วอ่ะใครจะไปส่งเองล่ะ
เออ เออ
ผมเดินกลับก็ได้ผมว่าแบบนี้แหละ
เออ เออ แล้วก็เดินกลับจริงๆนะ
ดูจนจบหน่อยคลิปหน่อย
โอ้ยรุ่นขอโทษเด้อพี่ไม่ได้กดเองไม่ได้กดเองมาก่อน
เอ๊ะ นี่
ก่อนกันนะ
พี่แซมไม่โกรธพี่แซมไม่โกรธ
เซ็งเลยไหม
เซ็งเลย
แต่
เซ็งเลยไหม
แล้ว เซ็งเลยแล้ว
โอ้ยยังเซ็งพี่ทำไมฮะ
พี่แซมไม่โกรธอยู่
พี่ก็รักเองเหมือนเดิมแหละ เองจะโกรธ
ตั
ว่า
พี่ทำไม
ดขาดเลยไหมตัดขาดน้ำกรีนเลยไหม
แต่โกรธ
ฮะ
ว่าแต่โกรธแล้วมันตั้งแต่มาอยู่กับโทหนึ่งนี่น่ะ
โอ้ไม่เคยโกรธ
หายเลยเหรอ
เหรอตัด
หายไปไหนเองพี่ก็หาเองตลอดนะดิฮะ นะ
เนี่ยเอาอะไรติดมาติดมือเดี๋ยวไปแจกตัวคุณก่อน
โอ้เดี๋ยว ได้เดี๋ยวมีพาไปกินอะไรหายงอน
เออ
ไอ้รุ่นโกรธผมเลย เพราะว่า ผมทำคลิปเมื่อวานเนาะ วัยรุ่นชอบน้องสาวผมเหรอ โกรธ ผมไม่ได้โกรธ นี่มาง้อ อะไร ผมวัยรุ่นขยันนะครับ ผมจะโกรธน้องโกรธนุ่งได้ยังไง จะโกรธน้องโกรธนุ่งได้ลงคอเลยเหรอ ไม่กล้าโกรธหรอ แล้วอีก ประเด็นหนึ่งก็บอกว่า แต่นะ พี่แซมคงไม่คุยกับผมแล้วผมมาอยู่โทหนึ่ง <laughs> มันไม่เกี่ยวผมไม่รู้
ช่วงนี้จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงไม่คุยด้วยใช่ไหม
เป็นไรฮะ
ช่วงเสาร์อาทิตย์จะไม่ค่อยคุยด้วยไม่ค่อยอยู่ช่วงเสาร์อาทิตย์นะ
เป็นไง
อ๋อไปดุนบอกมาแล้ว
มัน
ตอนนั่งน้ำรถนะแซก
ว่ายังไง มันว่ายังไงนะ
อะไรพี่แซมมันไม่หาแต่สาวไว้มาหาผมเลย หาอยู่กันเลยแล้วดังระดับแซก อ่ะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
รถอย่างเดียวเลยช่วงนี้
ครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ